ไล่ไล่สามร้อยอ่ะ
ไร่ละสามร้อยบาท หยดดินเดิมไปด้วยที่เห็นในกระติกนั่น
ปลูกบ้าง นี่เหมือนกัน รอบ รอบ
อ๋อ ย่ำไปด้วยหยดไปด้วย
อยู่ที่ข้างข้าง ข้างใบพัดอะ
เมื่อก่อนไม่มีข้าวดีด
ถังอยู่ข้างใบพัด
เราก็มีข้าว คราวที่แล้วจะไอ้ ที่หลังบ้านไอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
อ๋อครับ
เออปลูกใหม่นะผมซื้อกับเขาไปไปหว่านทีเดียวเนี่ยครับ ดีเลย
โอ้ ตรงนั้นมาก็เข้าปลูกก็ได้พอดี
อ่าน่าจะมาประคับปลูกเพราะว่าที่ปลูกใหม่
อันนี้อันนี้เป็นเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับที่จะปลูกใหม่
ข้าวไอ้ เบอร์อะไร สามหนึ่งอ่ะทีโอสามหนึ่ง
สี่ สามหนึ่งหรือสี่หนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง ข้าวพันธุ์สามหนึ่งอายุข้าวเท่าไหร่ครับ
อ่าสี่เดือนไม่เท่าไหร่อ่ะสามร้อย สามร้อยสิบห้าวัน
สามร้อยสิบห้าวันก็เกือบ
เฮ้ย สามเดือนกับสิบห้าวัน
สามเดือนสิบห้าวันนะครับ
ร้อย
มันมาแล้ว มาแล้วหนีหนีหนี หนีหนี
ข้าวสมบูรณ์ดีนะถ้าข้าวสมบูรณ์นะสี่เดือน
อ่า
ข้าวพันธุ์ แต่มันจะต้านทานโรคหน่อยเรียกกระโดดไป
ครับ อันนี้ย่ำย่ำให้จมน้ำจมโคลนไว้ก่อน
ครับ
นะครับพอถึงวันที่เจ็ด
สมัครดีดีดินเดิมไป
ครับมันก็จะเปื่อย เรียบร้อยทีนี้ก็ทำเทือกได้เลยครับ
ปกติถ้าไม่ใช้ยาตัวนี้ผมก็ลูบได้เลย
รูปได้เลย
ลูบในฟาร์มก็จะไม่ไม่สมบูรณ์
ยางมันจะไม่เปื่อย ครับอย่างนั้นวันนี้ผมผมผมลา
อ้าวครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ